การสูญเสียที่น่าสลดใจ ไม่ว่าจะเกิดจากภัยธรรมชาติความเจ็บปวดด้านร่างกายหรือว่าทางอารมณ์หรือว่าโรคร้าย ก็ขอให้เรามองไปที่พระเจ้าเพื่อจะพบกับความหวังในท่ามกลางสถานการณ์เหล่านั้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นแม้สักเสี้ยวหนึ่งของรุ้งกินน้ำในช่วงเวลาเหล่านั้นก็ตาม แต่เราก็มั่นใจได้ว่าพระองค์จะทรงสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาของพระองค์เสมอ คุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลา ในการที่จะคิดและก็ใคร่ครวญดูว่า พระเจ้าทรงเปิดเผยถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ ในช่วงเวลายากลำบาก ของคุณอย่างไรบ้าง และ มีใครบ้างที่ควรจะได้ยินเรื่องราวของคุณในวันนี้